เอาล่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมผมคือทีวีแมนดิวอยู่เกม Emergency ครับ Insurgency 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 นะครับผมก็ ผมไม่รู้จะ cast อะไรแล้วเว้ย คือแบบผมจะ cast Overwatch บ่อยอะผมไม่เบื่อนะแต่ว่าผมกลัวคนอื่นเขาจะเบื่อ แล้วก็ cast Dead by Daylight อะผมว่าจะ cast ต่อแต่ว่าประเด็นคือไม่ได้ซื้อไม่มีงบ ไปซื้อ Devil May Cry มาก่อนแล้วก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชม แหม ตอนโหลดนี่มันก็นานซะเหลือเกิน โอเค รู้สึกว่ามันจะโหลดใกล้เสร็จแล้วครับ เพราะว่า ไม่ต้องแปลกใจนะที่ผมปิดไมค์เมื่อกี้เพราะเอ้ยที่ผมตัดไปอ่ะมัน จะแหลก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 แล้วก็แหลกแหลกแหลกกาตุกตุกตุก ตุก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 ถุยใช่เหรอแล้วนะครับมันกำลังกระตุกแหลกๆอยู่ โอเค <coughs> มาลุยกันเลยครับผม แล้วเล่นไปดี support ดีไหมหรือว่า Rifleman support นะ โอเคต่อไป กดจอยสิจ๊ะอ้าวมีคนเข้าแล้วนี่หว่าอ้าวมันเอาไปหมดแล้วนี่นะ งั้นผมก็เล่นเป็นนี้กัน เราควรจะเล่นไปไหนดี โหข้างนอกกำลังยิงกันหมามัน อันนี้ก็เป็น M4 M16
Hey, we're taking Alpha. Yeah, I copy.
ผมเล่น M16 ดีกว่านะ ใส่กระสุนเข้าไป ใส่ด้ามจับ อันนี้ไม่ต้องใส่กล้องไปหน่อย โอเค support ไม่ใช่มันไม่ใช่ support เป็น special อ่ะ เอองี้ก็ได้ปืนนี้ก็ได้ เดี๋ยวสิ ใส่ไปใส่ไปเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เราไปใส่เป้านี้ดีกว่านะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ เฮ้ยอะไรเราเน้นเกาะเยอะมานี่ เราเน้นใส่เกาะ เน้นอาวุธด้วยโอเค ส่วนปืนก็ปืนพกก็ไม่ต้องหรอกผมว่าผมไม่ใช้ระเบิดด้วยโอเคดูกันเลยครับ เนี่ยไม่ได้เล่นนาน รู้สึกคิดถึงมาก รู้สึกภาพจะ FPS 30 อยู่นะไอ้ผมเล่นแบบโหมด co-op ครับเล่นเป็นโหมด co-op แบบ เฮ้ยทางนู้นเหรอ เล่นโหมด co-op ที่ยิงกับบอทแต่ว่าผมว่ายิงกับบอทมันก็ยากนะเพราะบอทแม่งยิงโหดมากเลย พูดอยู่ไหนวะอ๋อพูดอยู่นู่น คือมันเป็นเกมที่เหมือนจริงไปไหนวะคือแบบ ยิงตัวนี้เดียวมึงตายหาได้เลยอะ
I'm not seeing any hostiles at Alpha.
โอเค เดี๋ยวต้องรอก่อนครับ ใช้มีดแล้วเป็นไงพกก็ต้องใช้ ได้เส้นไพ่ โอเค รุ่นพี่มาแล้วไม่ใช่แล้ว มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย โอเคมาจากซิงเกิลดีกว่าโอ้ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนผมได้ยินเสียงผมไม่ RPG! อ่ะ What ผมเพิ่งเริ่มเกมมึงด้วย โอเคครับ
You fucking did it, dude!
เขาทำได้แล้วครับเขาโหด
Wilco. I don't think I can. This area is hostile. Okay, here comes
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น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  ยิงยิง อะไรอะไรทำอะไร อ่ะ ฮะ ตรงไหนวะ ผมไม่รู้เรื่องนะ
Hostile is down!
เดี๋ยวต้องรอ checkpoint หน้าครับ คือเกมนี้มันต้องเล่นมันต้องแบบมันต้องซ่อนตัวมากเลยอะ
We got hostile contact!
โอเค เดี๋ยวรอกัน โอเค กลับมา
Bravo. Bravo secured.
เจ็ด
ビッグセブンの力あなあなあだよ。
Oh, you gotta be fucking kidding me.
Sorry, man, I can't do that.
Well then <laughs> โอ้โหมึงซ่อนอยู่ศพเลยเหรอ มึงกลัวมึงไม่เนียนเหรอ อ้าวตายไปแล้ว โอ้ย โคตรสงครามครับผมบอกเลยเกมเนี้ยแบบสุดๆอะ
Guys to the south. Hey, RPG!
RPG นั่นเข้าใจความรู้สึกนายดี เอ้ยมันยึด point แล้วเว้ย
Bravo's in trouble. We got hostiles at Bravo. Got it.
Point point point
Hey, we just lost Bravo.
Oh my fucking shit.
Well เอ้ย
I got a too much pink.
เอ้ยผมอยากจะได้ support มากกว่าผมอยาก support
連絡だ。待ちに待った
โอเค ล่ะ
いいだろう。
ขอ support ให้กูไม่ได้เหรอ
出撃するぞ。
เฮ้ยไม่มี support ให้กูอีก
You want me to do what? RPG head down! I'm on it.
โอ้อะ What the fuck? I'm not too bad.
Hell no โอเคมาแล้วครับกูหนีอ่อนแล้วกูดูตัว RPG อีกแล้วไป กูดู RPG อีกรอบนึง เฮ้ย หัวร้อนเกมมิ่ง เฮ้ยชิบหาย ได้ ไหนวะ ยังไง ประเด็นคือหมอบไงวะลืมหมดแล้วเนี่ย หมอบไงวะหมอบไงวะเออหมอบประเทศ ก็ว่าอยู่ เอ้ยเอา เจ็ด เดี๋ยวเหอะมึงเดี๋ยวเหอะมึง ไหนวะอยู่ไหนวะอ๋อพวกเรา ผมนึกพวกมันครับ มันต้องรีบเคลียร์แล้วมันมีเวลาจำกัดอยู่
I got you, bro.
โอเค
Roger.
โอเคเราจะไว้ใจนายอะเปลี่ยนโหมดบูแป๊บ
We are taking Bravo. Bravo's under attack.
โอเคได้แล้วหนึ่ง มันต้องมาอีก ผมเชื่ออย่างนั้น ผมเชื่ออย่างนั้นเพราะผมมีความเชื่ออย่างนั้น อย่า เกมนี้มันโคตรใช้สมาธิอ่ะแบบ มึงพลาดมันก็ไอ้นี่ได้เลย แบบเผลอว่าเดี๋ยวมึงตายหาได้เลย แบบมันผมว่า มันมีวิธีทำให้แบบตอนเล็งมันนี่อยู่นะ
We got Bravo. Bravo secured.
何かいるのか。
หายแล้วจ้าขึ้นแป๊บ อย่านะแจ๊ไหนแจ๊
I'm covering you. Fuck, RPG!
เฮ้ยโอ๊ยอ่ะ กูเห็นแต่กูเดินหนีไม่ทัน เดี๋ยวเอาของน้ำหนักออกก่อน โอเคลดน้ำหนักลงแป๊บ ไม่เอาแล้วครับเสียงเบา
Hostiles attacking Bravo.
ไม่ช่วยเลยเอาดีกว่าดีกว่า ระยะไกลนี่แหละดีงาม ฮะ
Oh, fuck, they got Bravo.
เฮกแล้วแหละ สวยไหมล่ะ
待ちに待った艦隊決戦か。いいだろう。よし、艦隊出撃するぞ。
เย้ กันเนสเหรอโอ้
Keep your eyes peeled, guys. I need a sec, I gotta load.
ปืนนี่มึงไม่ได้ไม่เข้ากล้องกันเนี่ยแต่ว่า เราเน้นระยะแล้วตอนนี้ ไหนวะอยู่ไหนวะ ไหนครับอยู่ไหน อ้อ เห็นแล้วเห็นสไนแล้วแต่ยิงไม่ได้ ยิงไม่โดน ขอโทษครับมันพลาดจริงๆมันไม่เห็นสไน เสียงไมค์ผมอาจจะเบาไปหน่อยเพราะว่าผมไปบูตไมค์ลงแล้วเห็นเขาบอกว่าแสบหูกันนะ <laughs>
That was intense.
เฮ้ย ไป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  เฮ้ยอยู่ไหนวะ RPG เหรอ โอ้ย RPG ยี่
Just one sec, I'm loading.
เดี๋ยวเตรียมตัวเอ้ย RPG แล้วอ้า กูยังรอดไม่ถึงวีเลย มันเป็นเกมที่ fuck this game มากนะครับแบบคือมันจะเหมือนจริงไปไหนแบบ ยืนอยู่ก็วืบได้ ไม่มีอะไรให้ดูมากมายแล้วก็แบบ The fuck level เนี่ย คือมันจะเหมือนจริง เฮ้ย เยี่ยมมาก โอเค เฮ้ย มึงก้าวเลยเหรอวะ เกมนี้มันบู๊14-15ไม่ได้ดิ แล้วสไตล์ผมไม่จะสายซุ่มด้วย ไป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 เราจะไปบุกกันหน้าทานไม่ต้องกลัวอะไร
Hey, where the hell you going? Get back here.
กลับออกแอเรียนี่ก็ไม่ได้ มาแล้ว RPG มึงมา อ๊บ
Got it.
เฮ้ยเฮ้ย RPG ก็ลบลบลบโห
I'm reloading.
บุกบุกบุก เฮ้ยเปลี่ยน โอเคโหเปลี่ยนรูปแบบปืนแป๊บ ไม่เอาละไอทีมนั้นเนี่ยทีละนัดสมัยก่อนถนัดนะ เฮ้ย มันยิงกลได้ไหมเหรอวะ มันยิงกลได้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยหัวร้อนแล้วด้วย เฮ้ยเล่นกากเองแล้วหัวร้อนเองนี่นะ
Nice job, Phil.
โอเค มาแล้วครับ ผมนี่หัวร้อนเลย กูจะใส่ตะเกาจริงแล้วด้วย จริงจังก็เนี่ยเฮ้ย
Hey, I gotta reload. I have to reload.
เฮ้ยสไนป์วะเมื่อกี้เห็นอันนี้อยู่ ไม่ใช่เนาะ นะ ผมถ่ายพวกปืนน่าจะตายด้วยมันแบบมันโอเคกว่านะ โอ้โหอยู่ไหนวะอ๋ออยู่ไหนไหนเอ้ยอยู่ไหน นี่ speed reload เหรอ ผมใส่แบบอันนี้ speed reload ไหมเนี่ย ไหนไหน อยู่ไหน ระบุระบุระบุ มา46 นัดเนี่ยแหละ กูจะกระชากหัวใจทีมทั้งทีมเลย กระชากหัวใจเนี่ยนะ เฮ้ยเฮ้ย โอเคโอเคโอเค ปั๊บ fucking โดนกูมาทำไง อ่ะไม่มีของทำลายอ่ะ
Incendiary out.
เอ้ย เยี่ยมมาก ทำลายอันนี้แหละทำลาย supply ของไอ้พวกนั้นแหละ ไปนู้นละไปนู้นกันละ มองไม่เห็นตัวไปไม่ใกล้เกินไม่ไปไม่ถึง นั่นไงเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วครับ
I need cover to load.
มีน้องเคยถามว่าพี่มึงเล่นโอวัตเหรอเปล่าครับน้องคือ พี่ต้องบุกอย่างนี้แหละ
We're working on Echo. All right. I'm on it.
สับๆเลยจ้าเฮ้ย
Friendly, cease fire!
เฮ้ย ทำไมยิงไม่โดนวะ ยิงไม่โดนนี่คืออะไรวะเมื่อกี้เนี่ย
Give me a sec. Loading.
กูนี่งงเลยครับ ไอ้บ้า โอเค ผมตัดไปเยอะหน่อยครับเพราะว่า มันจะเสียเวลาตอนตายหน่อย เพราะมันต้องรอนี่ แต่ผมเห็น RPG ด้วยนะเว้ยคนเมื่อกี้เนี่ย ไหนวะ ยังไง RPG มันเก็บ เย็ดเค แล้ว RPG มันแล้ว มึงจะไปไหนก็ช่วยบอกกูทีดิ จะไปเดินไปเดินมาอยู่ได้ ทางนั้นใช่ไหม โอเคไปไม่ได้ไปไม่ได้งั้นต้องค่อยๆขึ้นไป อ๋อ อยู่ไหนวะ ไม่ใช่อ่ะโอเคบุกไปบุกไปบุกไปถึงจะแทบไม่ช่วยยิงใช่ป่ะแต่ก็บอกเราก็ต้องบุกแล้วกันนะ นะอยู่นะ
Clear! Okay, just give me a sec.
Oh fuck, sorry about that.
Ah shit, my grenade launcher doesn't work. Give it. Ah.
Ah.
Anyone got a grenade? Report at the Foxtrot now, ASAP.
Yep. Everyone, get the grenade, please. Come here, please.
Guys?
Ooh, I got this. I got the RPG now. Come on.
Okay, blast it up, people.
Ah. Come on.
Oh shit. <laughs>
<laughs> God damn it. Everyone, got the grenade.
Yeah, yeah, good sacrifice, I guess. <laughs>
โอเค รู้สึกว่าผมต้องเอาระเบิดมาบ้างแล้วแหละนะ ดันได้ดัน ดันได้ดันได้ดันได้ Yeah
Woo!
nice
Nice!
เฮ้ยเอาล่ะส่วนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีสวัสดีครับแม่งไอสัตว์เอ้ย เกมหัวร้อนเฮ้ย